สมเด็จพระนางเจ้าสุดิธาตพัชรสุธาพิมลลักษณักสันพระบรมราชินีพระอัครมเหสีคู่พระราชหฤทัยพระบาทสมเด็จพระวชิรหัวสมเด็จพระนางเจ้าสุดิธาตพัชรสุธาพิมลลักษณักสันพระบรมราชินีพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระวชิรหัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระที่นั่งอัมพสถานต่อมาเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรหัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาพระอิสริยศขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุดิธาตพัชรสุธาพิมลลักษณักสัน พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุดิธาตพัชรสุธาพิมลลักษณักสันพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระวชิรหัวในการพระราชพิธีสำคัญต่างๆตลอดจนพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งปวงเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรโดยมิได้ทรงเหน็ดเหนื่อยไหลท้อยและท้อแต่อย่างใดดังพระราชดำรัสเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความว่า ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณพระมหากรุณาธิคุณในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเหมือนดั่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดและแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกถาและสมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุดิธาตพัชรสุธาพิมลลักษณักสันพระบรมราชินีทรงใส่พระราชหฤทัยในสุขทุกข์ของประชาชนเป็นอย่างยิ่งทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญที่จะดูแลประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเริ่มรุนแรงขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณและพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ถุงยังชีพหน้ากากอนามัยและสิ่งของอื่นๆที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหาและพระราชทานไปยังโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศและชุมชนแออัดรวมทั้งทรงเย็บหน้ากากผ้าด้วยพระองค์เองซึ่งประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม สมเด็จพระนางเจ้าสุดิธาตพัชรสุธาพิมลลักษณักสันพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงพระวิริยอุตสาหหรวิปฏิบัติพระราชกรณียกิจยาวนานกว่าหกทศวรรษในการพัฒนาส่งเสริมเรื่องผ้าไทยจากสิ่งทอของชาวบ้านที่เกือบสูญหายให้กลับมาเป็นอาภรณ์อันทรงคุณค่าเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คนไทยและคนทั่วโลกยอมรับถึงคุณค่าและความงดงามอันประเมินค่ามิได้ ทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณักษรพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระหวยในการประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่หรือเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์จะทรงฉลองพระองค์ที่ตัดเย็บด้วยผ้าไหมไทยที่มีลวดลายงดงามและเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไม่ว่าจะเป็นฉลองพระองค์ชุดไทยยาวแบบพระราชนิยมหรือฉลองพระองค์ชุดไทยที่ตัดเย็บแบบร่วมสมัยรวมถึงกระเป๋าทรงถือที่เข้าชุดกับฉลองพระองค์ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมที่ทำมาจากเศษผ้าไหมที่เหลือจากการตัดฉลองพระองค์ ทรงใช้ทักษะด้านการออกแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งของเหลือใช้ด้วยทรงตระหนักถึงการจัดการสิ่งของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและไม่เหลือทิ้งเป็นเศษขยะ ด้วยพระราชจริยวัตรที่งดงามจึงทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่พระราชหฤทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงสง่างามยิ่งในโอกาสอันเป็นมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลและขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลปกอภิบาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเจริญด้วยจตุรพิธรพิพัฒน์สวัสดิมงคลพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมราญสถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาพรตราบกาลนานเทอญ